มาทะเลอีกแล้วจ้ะ โอ้ย มีแดดพี่น้อง มีแดดนะคะ เบิ่ง แดดนะคะ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มานะคะ เป็นลมแฮงเด้อ สิมาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งหอยว่าสิมีบ่ ได้อัน เมื่อวานได้หอยไปประมาณกำหนึ่งนี่ล่ะ ได้พอกินนะ มาเอาไปพอกินนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะ ไป ลงไปเบิ่ง วันนี้คลื่นแรงค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าลมมาทางนี้นะคะ เมื่อวานยังพัดไปอีกทางหนึ่งนะ เบิ่งแหน่ นี่น้ำลงเลยเด้นี่ มีนกน้อยอยู่ตัวหนึ่งน่ะ โอ้ กำลังไป ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว โอ้ย แดดมากเลย อุ่นสบายเลยนะคะ อุ่นสบายมากเลย มีเรือตกปลานำได้ไหมนี่ หอยตัวน้อยๆ น่ะหลายหลาย ต้องกด หอยจุ๊บน้อย แล้วก็หอยแมงภู่น้อยๆ นะคะ ออกมาเต็มเลย นี่น้ำลงเลยได้ในบ้าน ก็ยังเท่านี้เนาะ ดูดิ เบิ่งนะคะ อันนี้หอยแมงภู่นะจ๊ะ ยังตัวน้อยอยู่นะคะ อุ้ย มีตัวใหญ่ด้วยนะ อุ้ย เจอตัวใหญ่ด้วยดูดิ อันนี้เอาได้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ รุ่นนี้นะคะ เก็บได้นะคะ วันละ 50 ตัวนะคะ ต่อคนเด้อ นี่นะคะ เปิดหาไปยังสี่ละค่ะ โอ้โห ปลาดาว ปลาดาวน้อยๆ จังซี่หลายหลาย เยอะมาก หาเบิ่ง นี่ก็ใช่เลย ดูดิ แต่มันตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ เอาไปดีไหมอ่ะ ต้องให้มันใหญ่เท่านี้น่ะ ใหญ่เท่านี้ สาหร่ายนี่ก็สวยๆ เนาะ เปิดหา <laughs> เปิดหา <laughs> มื้อนี้มากินข้าวป่า มานั่งกินข้าวนะคะ นั่งกินข้าวแล้วล่ะ ลูกสาวหล่าก็เลยย่างออกมาเบิ่งนะคะ เฮ้ย มีปูตัวเล็กด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ หอยอันเนี้ย หอยจุ๊บเล็กอะ เยอะมากเลย อันนี้ตัวนี้ไม่เอา ปิดไว้ ป๊าด เบิ่งนะคะพี่น้อง หลายแฮง นี่ถือว่าโตใหญ่เด้อนี่ นี่นะคะ นี่ หอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บทะเล พุ้นน่ะ กีมกันอยู่พี่น้อง เบิ่งพุ้น ดูดิ เต็มเลย <laughs> ป๊าด พี่น้องจ๋า บ่ได้แล้วค่ะ ลมแฮง คลื่นแฮงนะคะ เบิ่ง เหลียวบ่เห็นฮอดโตหอยพุ้นละ บ่ได้นะคะ บ่ได้ก็บ่เอานะคะ กลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้ ไป นี่นะคะ กำลังกลับบ้านนะคะ เดินทางกลับบ้านก็มีอันนี่นะคะ จอดติดไฟแดง เขาเจ้าเฮ็ดถนน เฮ็ดทางจักรยานนะคะ เพิ่นถมทะเลเลยเด้ ถมไหล่ทางเลยนะคะ เอาหินมาถมแล้วก็เฮ็ดเป็นทางจักรยานนะคะ เพิ่มให้ประชาชนนะคะ กับตอนนี้ก็ทำใจไปก่อนนะคะ ติด สาวหล่ามักมาออกมาทางทะเลนะคะ มันได้ชมวิวดี ชมวิวแล้วก็ฟังเพลงไปนะคะ ขับแบบใจเย็นๆนะคะ ทำใจนะคะ เป็นหัวหน้าหมู่เลยมื้อนี้ อยู่หัวแถวนะคะ บ่อยากเป็นหัวแถวปานใดเลยอะ <laughs>